โอ้ยอย่าร้องนะ ขอบคุณใครขอบคุณคุณแม่
ใช่ครับ
เออขอบคุณคุณแม่ขอบคุณคุณพ่อเนาะที่ประดิษฐ์เราขึ้นมา
ทุกคนเลย ใช่ครับ
อันนี้คือไม่ซึ้งละอาการมันแบบเรื่องของความละเนาะโอเค
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสก็ได้จะได้กลับไปหาคุณแม่คุณพ่อเนาะถ้ามีโอกาสนะคะจริงๆแล้วอ่ะวันเนี้ยคุยคุยกับคุณแม่ว่าอยากจะให้ลงมาเซอร์ไพรส์
ได้ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ โอ้โห
แต่ว่าคุณแม่ติดธุระเราก็เลยจัดเซอร์ไพรส์กระจุกกระจิกกระนิดกระหน่อยให้ happy ไหมคะ
ครับ อ่า happy มากเลยครับ
happy มากงี้มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ เออ
อีกแล้ว
มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์จาก แฟนคลับ
อ่า
เนาะ
ครับ
ขอตัวแทนละกันที่จะให้ของขวัญเต้ยปีนี้เต้ยอยากได้อะไรเป็นของขวัญ
อะไรก็ได้ครับ
จริงเหรอ
ขอแค่ อยู่กับผมไปนานๆก็พอแล้ว
เออ เอาโอเคงั้นแสดงว่าเต้ยไม่เอาเต้ยเอากลับบ้านได้เลยเออ
ได้ครับได้
โอเคใครจะมอบของขวัญให้น้องปะคะ ขอตัวแทนดีกว่า ขอตัวแทนจากแฟนคลับหน่อยค่ะ อ่ะ
คนในวงการให้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักของ ทุกคนทั่วไปนะคะ แล้วก็ ให้มีงาน มากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วพวกเราก็จะเป็นกำลังใจให้กับเต้ยตลอดไป แล้วก็มีคนฝากบอกมาว่าขอให้เต้ยน่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็ เป็นอย่างเป็นอย่างไรก็ขอให้เป็นอย่างนั้นไปโดยตลอดนะคะ ค่ะรักเต้ยค่ะ
แทนแทน
ที่ตั้งแต่งานเริ่มที่เต้ยออกงานปีแรกๆที่รู้จักกัน
นี่เลยครับ โชว์โชว์โชว์ อ๋อเนี่ย
โรเวอร์
อันนี้ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
เจอครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ก็ไล่ลำดับไป
ได้ลำดับงาน
อ๋อ อ๋อ อันนี้งาน ที่บอมอยู่ด้วยอ่ะ
นั่นแหละมีทั้งปีอ่ะ
อ๋อ
นั่นที่เราไปเจอกันที่
อ๋อจำได้ครับจำได้ ว้าว วันเกิด ก็คือ
มันเกิดปีแรก
ใช่ นี่งานแรกเลย
นี่งานอะไรอ่ะที่หัวใจรั่วของคุณหญิงแมงมุมอ่ะ
เชลตี้
โอเค โอเค
โอเคพอละ
ได้ครับ